สวัสดียามเย็นค่ะ มาดูผลงานเด็กอ้วนนะคะ แม่แม่จ๋า รื้อคอกอีกแล้วค่ะ แม่ควานจะทำความสะอาดให้นางก็มามุมนี้ตลอดเลย น้อง baibua ทำคอกพังแล้ว พ่อควานก็ไปตัดหญ้าอยู่ค่ะ หนูห้ามรื้อคอกนะลูก แม่ไปจับหนูไม่ได้นะ baibua พ่อจ๋าไปตัดหญ้าอยู่ พ่อไปตัดหญ้า baibua อยู่กับแม่ห้ามซนเข้าใจไหม หืม ไหนคุยกันก่อน baibua อยู่กับแม่ห้ามซนนะ ฮะ ฮะ แม่จะไม่รู้จะไปตามจับหนูตรงไหนนะ ถ้าหนูหลุดมาเนี่ย หนูเข้าใจยัง ได้แล้วแม่ แม่ออกให้ แม่ออกให้ ออกให้ แม่เตยก็จะรื้อคอกอย่างเดียวทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ น้องใบเตย แม่เตยก็จะรื้ออย่างเดียว พ่อควานไปตัดหญ้ากันอยู่ค่ะ ให้แม่ควานเฝ้าสองแสบ สองแสบ สองแสบ สองสาว ตื่นนอนยัง นอนแค่งีบเดียวเองนะคะ นอนแค่งีบเดียวเองแล้วก็ตื่นเนี่ย เด็กอ้วนเนี่ย นอนแค่งีบเดียวแล้วก็ตื่นเนี่ยฮะ ไหนต้องให้เฝ้า แม่จะทำความสะอาดให้น้องนะ น้องก็จะรื้อของไม่ได้เนี่ย ดูค่ะแม่แม่ จะจับมือเราไปไหนเนี่ย จะให้แม่เล่นกับน้องได้ไง แม่จะสู้แรงหนูได้ยังไงลูก น้องสู้แรงหนู ดู ดูยกขา ยกขา ไหน โชว์ power อะไรให้แม่ ไหน คุยอะไรกับแม่แม่ไหม คุยกันหน่อยไหม แม่แม่อะค่ะ แม่แม่ขา มาดูเด็กอ้วนเด้อ เนี่ย จะรื้อคอกแล้วเนี่ย ดู ไหน โชว์ผลงานเนี่ย ผลงานตัวเองเนี่ย ไปทำคอกพังนะ แม่จะทำความสะอาดให้น้องข้างๆเนี่ย ทำก็ไม่เสร็จเนี่ย ต้องมานั่งเฝ้าเด็กอ้วนเนี่ย กว่าพ่อจะมาเนี่ย ฮะ ฮะ กว่าพ่อจะมาเนี่ย ทำไงเนี่ย วาย อ้าปากกว้างค่ะแม่แม่ วาย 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 อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง โอ้ อยากออกกล้องบอกลูก น้องอยากออกกล้องอะ คุยกับแม่แม่ก่อน แม่แม่มาดูผลงานเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เด็กจะรื้อคอกอีกแล้วเนี่ย ฮะ ทำยังไงจะประหลาะแบบไหนเนาะ พ่อจ๋าก็ยังมาไม่ถึง น้อง baibua เฮ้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  เฮ้ พังแล้วค่ะแม่แม่ เอา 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 ถอยก่อน ถอยก่อนเร็วๆ แม่จะไปตามจับตรงไหน แม่แม่จ๋ามาดูวีรกรรมเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยจะรื้อคอก ฮะ แน่ ถอยแล้ว ถอย ให้แม่ดูให้นะ เอาแม่เกา เกา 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 เกาก่อน นอนก็นอนเงียบเดียว นอนเงียบเดียวเอง เอาแล้วใครจะเอาลูกบอลน้องไป แย่งลูกบอล baibua ก่อนนะ เฮ้ย แย่งลูกบอลน้อง แย่งลูกบอลก่อนนะ แย่งลูกบอล baibua ก่อนนะ แย่งลูกบอล baibua ก่อนนะ ให้แม่เล่นหน่อยไหม ให้แม่เล่นได้ไหม ฮะ แม่จ๋าเล่นด้วยหน่อยไหม จ๋าเล่นหน่อย เอาเนี่ย เอาเนี่ย หลอกล่อ หลอกล่อเด็กน้อยก่อน ล่อเด็กน้อยก่อน ไหน คุยอะไรกับแม่แม่ หนูไม่ซนค่ะ หนูไม่ซนแต่หนูแสบเนี่ย เนี่ย จะรื้อคอกเนี่ย ฮะ แล้วจะอยู่ตรงไหน ถ้ารื้อออกมาแล้วน้องจะไปอยู่กับใคร มันจะไปอยู่ตรงไหนอะลูก จะจูงแขนแม่เข้าไปเล่นไม่ได้ เดี๋ยวแม่เตยจะโบ๊ะแม่จ๋า ไปเล่นด้วยไม่ได้หรอกลูก อยู่ได้แต่ข้างนอกนี่แหละ แม่กลัว แม่กลัวแม่เตย น้อยจะจูงแขนอย่างเดียวค่ะแม่น้อง จูงแขนไปอย่างเดียวเลย แม่เล่นกับหนูหน่อย แม่เล่นกับน้องได้ข้างนอกนะลูก แม่ไม่กล้าเข้าไปข้างใน แม่ไม่กล้าเข้าไปข้างใน กลัวแม่เตย เดี๋ยวแม่เตยจะจัดการแม่ติ๊ก โอ๊ย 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 จะท่วมคอกแล้วสาวแม่นี่ ลูกสาวแม่จะท่วมคอกแล้วนี่ ฮะ จะสูงขึ้นหลายแท้ลูก ลูกสาวแม่แม่จะสูงท่วมคอกแล้ว รู้ไหมคะ จะเป็นสาวกว่าเดิมแล้ว นี่ แม่จะได้ทำงานไหมเนี่ย แม่จะทำความสะอาดอ้อมๆ ให้เนี่ยฮะ อย่าซนหลายลูกนะคะ เด็กน้อยเนาะนะคะ แวะมาชมความน่ารักของเด็กหญิง baibua ได้นะคะแม่ค่ะ สวัสดียามเย็นทุกๆ ท่านเลย baibua มาทักทายยามเย็นนะคะ หนูไม่ดื้อเลย หนูจะรื้อคอกอย่างเดียวเนี่ย หนูไม่ดื้อเลยใช่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะแม่ๆ แวะเข้ามาชมความน่ารักของหนูได้ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย Show me your hand, please. Show me your hand. โอเค.